บายบอยเดี๋ยวกูออกปุ๊บกูไปยืนสุดนู่นเลยจะได้ไม่ติดกัน
เดี๋ยวกูบอดให้พร้อมยัง
ไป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 บายมึง
ไปเก็บเร็วไปเก็บเร็วไปเก็บเร็ว
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย มึงเอาเลยมึงเอาเลยมึงเอาเลย
Defender spawn.
Reloading. My ult's ready.
แป้งอ่ะดิสวยดิมึงสวยดิ
อ่ะดีได้ได้ได้เฮียเลือดเหลือยี่สิบสี่
ไม่ได้อยู่เอเนี่ย แป้ง
Give me those.
ไม่ได้อยู่ข้างบน
Blocking sight.
ปืนหมดไอ้เหี้ย
แป้งแป้งมึงหลบไปตรงนี้แป้งมา
No charges left.
มึงมึงมึงมือนั้นมาดิ แทงมาดิ
One enemy remaining.
อยู่ไหนวะมีด
Joke's over! You're dead!
ห้าสิบแล้วมึงห้าสิบละ <laughs> น้ำมีดเฮ้ยพี่มีดมีด
กูเอไหมไม่ใช่กูเอไหมไปดีไปดีไปทีมกูแฟนฮะกูแฟนฮะ
มึงเราต้องบู๊จริงๆเราต้องบู๊
เออแฟนละพริกนะแฟนละพริกแฟนละพริก ไปยัง
น้ำกูได้ยินกูได้ยินเฮียไม่ทันวะ
Blocking sight.
เขาแฟนสตีนเขาแฟนสตีน เก็บออฟนะเก็บออฟพี่เก็บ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  ไม่เอามึงเล่นไม่เป็นไอ้เหี้ยกูเล่นกาก
เฮีย วางบีละเจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้าสอง
Spike planted.
เตน่ายี่สิบหกมึงน่าจะฮิวแล้วแหละอีกสองตัว
Last.
อยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
One enemy remaining.
สวยแกได้ครึ่งนึง
รีได้รีได้เป็น
รีปืนเถอะรีปืนเถอะ อยู่ไหนอ่ะรีปืน
อาอาอามีตีนปลอมมีทุกอย่างเลยมึง
กูขอมึงไปแก้ได้ไหมเบน เบนเราไฟกันเราไฟกัน
ล่อมันล่อมันเบนเฮียหนึ่งนัด <laughs> อีปืนเฮียนี่ก็แม็กหมดไวชิบหาย
เล่นสนุกดีนะ
Our turn.
แป้งโทษแป้ง
Reload him.
Blocking sight.
Reload him.
โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
Careful now.
เฮีย
อย่าอย่าตายตายตายน้อง
โอ้ยเหี้ยเลย น่าดันลึกมาก
โอ้ย
สวยเบน
อุ้
ยเบน ต้องถอยว่ะต้องถอยต้องถอย
ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบ
เนี่ย
กูตายละ
เหี้ยเลือดกูแม่
บีบมาจากหลัง
มาแล้วนะมาแล้วนะบ้านเรา
ตรงนี้บีบ วิ่งมาแล้ว
ไม่แก้มึงไม่มีใครแก้
I'm fast as fuck.
One enemy remaining.
Close one.
ไอ้เหี้ยแม่งยืนอยู่ในลายเดียวกันเลยอะไอ้เหี้ยเฮ้ยแป้งมึงแบบมึงลองไปสมัครไหม ดี เอ็น บี กูว่า
บี เอ็น บี คืออะไร B D
มึงลองไปสมัคร ดี เอ็น บี ป่ะ
อุ้ย
มาแป้งมาด่วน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 
ไปละไปละไปละ
มึงกูดูหลังนะมีหลังเข้ามา
ได้ได้
ต้องหลังคืนวะไงดีวะ เที่ยวลงกูละ
เอาน้ำ ไอ้เหี้ย อะไรวะมึงกดผิดแน่เลย
อ๋อกูกดผิด เป็นแผน ถ้าตอนนี้กูออกไปเปลี่ยนเน็ตได้กูกลัวมันหลุดออกจากเกมเลยนี่แหละประเด็น
กูกลัวเหมือนกัน มันจริงมากเลยเหรอเพื่อน
คือแบบแปดร้อยมันขึ้นเครือข่ายมีปัญหาตลอดเวลา เหมือนกันขึ้นเกม
ตั้งแต่เราแรกๆก็ได้ออกไปเลยแต่เราแรกๆ
ถ้าจะออกไปอ่ะก็ไปอยู่ที่อื่นกูจะอยู่ตรงนี้ ใจของมึง
คือทีมไม่ใช่
กูเล่นเฟซเพื่อน
โอเคปะ มาบีแน่นอนเพราะว่าลองเอแล้ว
เมนมึงเป็นใครอ่ะ
กูเป็นนักวิจัยกูเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการ
เป็นหนึ่งตัวเป็นหนึ่งตัว
โอเคอีดอก
เฮ้ยเอาแล้วเบนมันไปข้างหลัง
โอ้ย
อยู่หลังอยู่หลัง
เเลส
เลสเลสไอ้เหี้ยเลส
One enemy remaining.
เฮ้ยสวยมาเชลมาเชลมึงตัวเนี้ยมาเชลมาเชล
ไปยัดเลยยัดเลยมาเล่นอันนั้นอะมาเชียร์อุ้ยขอบคุณ
ซ้าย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 มึงเอาผิด
ผมไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
เสร็จแล้วมึงเสร็จแล้ว
เอาไงครับ
เอาอ่ะการซื้อการลงทุน
เป็นกอดบูดอกอะครับน้อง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 
กูอยากเล่นบูลด็อกบ้าง
ที่กูตกใจมึงเนี่ย
ไอ้เหี้ยวูสามารถเก็บปืนได้แล้ว ให้ปืนดีด้วย
Reloading.
Even with numbers, anything can still happen.
ทีนทีนทีนขอได้ไหม
อะไร
ขอได้ค่ะ
ฮะ
เธอที่
yes สู้สุดใจเหลือเจ็ดร้อยห้าสิบก็ขอ อยากถือกิจป๊อป
มันเปลี่ยนใช่
เบนเงียบ
เบนเงียบ
Down B.
I got the spike.
ไป
ตัวอยู่ในนี้อยู่ในนี้ตัวนึงอยู่ในอยู่ใน
โอเคเบนกลับมา
ขวยให้พี่
Turret out.
หมากูมันกัดเจ็บอ่ะน้อง
Spikes down. Alarm bot out. Placing swarm grenade. Turret destroyed.
Last player standing.
Spectre
Found them. Swarm grenade out.
ไปเก็บปืนเพื่อน
มันล่าปะเนี่ยมันล่าจริงวะ
เฮียโคตรเฮีย
Tell you what, a day working the farm would do these fellas good. But I'm going to take one
ขอได้มึงขอได้
past this place. Help a girl out, would ya? Cheers, mate.
เฮลเอาเกิร์ลเอาเฮ้ย เอาจริงเหรอ เอาจริงเหรอ เอาจริงเหรอ
เบนเอ่อ
เบนถ้าถ้าสมมติว่ามันตกขึ้นมาเออก็คือแบบเลน่าเล่นเก่งมาเด้อพูดไปงั้นแหละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เป็นพวกกูจริงจังนะเว้ยเห็น
กู
เบนขอไม่เล่น พี่ขอไม่เล่นวันเนี้ยพี่ขอไม่เล่น
ทำไมอ่ะ
พี่ขอคนจริงจัง
พี่ขอคนจริงจังมีไหมแถวนี้
อันนั้นจริงใจปะ
เบนมึงอย่าตกนะไอสัตว์
คือกูปิงอ่ะแล้วมันก็กดอ่ะไปเรื่อยเลย
ไปแล้วไปแล้ว
Spike planted.
นั่นแหละเบนนั่นแหละเบน
เกือบเกือบ
นิดเดียวมึงเข้าใจเข้าใจเมื่อกี้
เบน น้ำเจอน่ะ ไปทางนั้นน่ะ
มึงอยู่ไหนบอกหน่อยดิ
One enemy remaining.
สวยสวยสวย
อยู่ไหนบอกหน่อย
ไม่รู้อ่ะ
ตัวหนึ่งไม่รู้อีกตัวหนึ่งไม่รู้ แก้อะไรกัน
ดูให้หน่อยนะ
ดูอยู่ดูอยู่ดูห้องน้ำให้เลย
อีเบนกูว่า
เฮ้ยได้เฮ้ยข้างหลัง
ข้างหลังเบนข้างหลังเบนสวยสวยสวย
เออ ไปเก็บดิไปเก็บดิ
เออ
มันน่ะ มันน่ะอยู่ตรงนี้แน่เบน game sense น่ะเบน สวยนะ
ไปก่อนก่อนนะเดี๋ยวมันก็ต้องย้อน
thirty seconds left.
อยู่ไหนอะแป้ง
เอลโบนะ
Nowhere to run!
Fuck, boy.
Spike planted.
เปลี่ยนปืนอืม
Last player standing.
เบนเขาคนจริงจังนะเว้ยเห็น
เบนขอไม่เล่นพี่ขอไม่เล่นวันเนี้ยพี่ขอไม่เล่น
ทำไมอ่ะ
พี่ขอคนจริงจัง
มึงโดนออฟแน่มีจังเพราะว่ามันได้
เบนถ้าถ้าสมมติว่ามันตกขึ้นมาเออก็คือแบบเลน่าเล่นเก่งมากเลยพูดไปงั้นแหละ
เบนมึงอย่าตกนะไอ้สัตว์ เฮ้ยเกือบ
มึงมันมึงเห็นปะมึงเห็นปะกูยิงไปเกือบหมดแม็กอะโดนนัดเดียว ว่าตามเมื่อกี้ตั้งแต่มัน overtime อะคือกูยิงไม่ได้เลย แต่มีเบนไง agent ลับ
เบนตัวโหด
ไม่
เบน
ตัวโหดแบบยิงไม่ยั้งอะ
ตัวพลิกเกม
แบบปงปังปงปังอะเบนอะแบบเอ้ยโหดเกินอะไรเนี่ยเอ็กเทน
ธรรมดา
Warm up.
ผมธรรมดา
มึงไลน์ออนแปลว่าอะไร
ไลออนแปลว่า
นอน
ไลออน
ไลโกออนหรือเปล่า บี ที เอส
เขียนยัง
มีการแบบลิงก์เสียง
กูว่ากูทำได้กูทำได้กับการเล่นคิวจอยอีกครั้ง
จัดไปจัดไป
กูยังค้างอยู่เลยเนี่ยอยู่หน้าเลขศูนย์
ไปชุดใหญ่ไฟกับ
โอเค เพราะฉะนั้นไม่ต้องเลือกอีน้ำค้างอีสัตว์
มาแล้วมาแล้ว
อีพีอีพีไม่อยากเล่นไม่อยากเล่นด่านนี้
ไม่เอาเบื่อ
โอเคโอเคดีดีเลยดีเลย
ไข่ตุ๋นเนื้อเนียนทำง่ายๆแค่ไปซื้อค่ะอีควาย
ไข่ตุ๋นเนื้อเนียนต้องเป็นยังไง
มันต้องกรองเว้ยแล้วมันก็ต้อง
ทาครีมหรือเปล่า
ไฟอ่อน
เนื้อเนียน
ชีวิตนี้กูไม่รู้ว่ามีไข่ตุ๋นอย่างอื่นนอกจากไข่ตุ๋นเฉย
น้ำมึงไม่เล่นจริงเหรอ
ไข่ตุ๋นเฉยๆที่มันเนื้อเนียน
ๆเออคือมันยังไม่ได้เข้าไปขนาดนั้นอ่ะมันอยู่หน้าสปลิตแล้วมันก็
อีน้ำเอฟ เค สิบชั่วโมง
อีนะ
อีสัตว์อีสัตว์
เรียบร้อย
เออ
โอ้โหอีควายกูภาวนาไม่ให้มันกดเนี่ยไอ้เหี้ย
คนไม่อยากเล่น
ร้ายนะ
กูจะอ้วกอ่ะเนี่ย
ดับเบิลยู
โกงความตายบี
ผู้กำกับโก้ไอ้ผู้กำกับโก้ผู้กำกับโจ้ไอ้ควายชอบมากแม่
อะไรวะมึงขำอะไรวะ
กูไม่ติดด้วยนะเมื่อกี้กูคิดว่าโก้จริงๆไอ้เหี้ยโก้
โก้จริงๆแต่เดือดตื้อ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 
อีจังไรมันจะน่าเกลียดอ่ะ
แฮร์รี่สไต
ไม่มีน้ำมันจะเมิร์ฟน่าเกลียดอ่ะแต่อีน้ำมันยิงโหดอ่ะ
เวลเท่าโซว่าเมื่อกี้เลย
เสมอว่า
เฮ้ยอะไร
มึงเสมอว่า
กูไม่ใช่เสมอเพื่
เฮียมึงซอกมินกูไม่คิดว่ากูจะ
การยิงของกูไม่ต่างอะไรจากเลเวลกูมากไหมหรอก
การยิงของกูอะต่างจากเลเวลของกูมากเลเวลที่สูงไม่ได้หมายความว่า skill
มึง คือ คิดน่าจะเด้งออกเนี่ย
เหมือนกัน
จริงๆเวลกูต้องสักเวลสิบสองอ่ะ
อ๋อ
ดีด
อ๋อค้างเหมือนกันใช่ไหมเมื่อกี้
คือทำไมจะต้องอัปเดตให้มี
น่าจะรอ
เลเวลวะควย
จริงกูชอบพิมพ์เพราะว่านิวบี้
เลเวลทำที่อะไรกูไม่เข้าใจ
เพราะว่ากูกากไอ้ที่
Enemy remaining.
ใจเย็น
อีกตัวหนึ่งไม่รู้อ่ะ เช็คเช็คขวาก่อนนะไม่รู้ว่าเขาไม่เอามีนะ
อีวอโบ
อีโว
ข้างหน้าก็มีข้างหน้าก็มี Phantom
อุ้ยอยากได้พาอยากได้เป็น
อีแป้งเอาอะไรไปอ่ะ
พาม Phantom
โอ้ยกูหยิบผิดอะกูหยิบ Vandal กูหยิบ Phantom มา
เฮ้ยเฮียข้างบน
ตายตายดิตายดิกู
ได้แน่เดี๋ยวมึงได้แน่ ได้เดี๋ยวแลกกัน
มึงไปมึงไปเอา
กูเล่นไม่เป็นไรมึงเล่นเถอะกูเล่น
อยากได้ Vandal พา
Reloading.
มึงไม่มีเหรอ
ขอร้องขอร้องขอร้อง
อีพีมันถืออยู่เนี่ย
มึงใครก็ได้ไปเก็บแวนไอ้ Phantom พามมาดิกูอยากได้
อยู่ตรงไหนเล่า
ข้างหน้าเนี่ย
อยู่แป้งเฮ้ยพีมใจเย็นไปน้ำกำลัง
กูจะไปเก็บปืน
ปฏิบัติการนาตาเชล
กูเรียกร้องความสนใจนะ
น้ำเสร็จแล้วมึงเก็บไปแล้วพาอีพีมันทิ้งอยู่
น้ำนะนี่
น้
เออ
Reloading.
ขอบคุณมากเพื่อนรัก
Even with numbers, anything can still
น้ำเพื่อนรัก
น้ำบอกกูเก็บมาเล่นเอง
ใครบอก
เก็บมาเล่นเอง
น้
กากแค่นั้นแหละ
ไม่จริง
อย่าจริงจังขอร้องขอร้อง ถือว่าขอร้องได้ไหม
กูจริงจัง
แล้วหนูเรียกอะไรเหรอคะ
น้องน้ำเรียกว่า เป็นอะไรพูดคือกูไม่เข้าใจที่อีน้ำอะมันกี่ คือมึงเป็นไร แล้วพอกูถามซ้ำก็ไม่ตอบ แล้วมันพูดว่ากูถามว่ากี่คนไรเฮ้อสงสัยไม่เข้มพอ
มึงไม่เข้าใจมุกอะมึงไม่เข้าใจมุกอะ
คนว่ามึง
คือกูงงมาก
คนแบบคนกาแฟเหรอหรือว่าอะไร
Does she feel the
อีสัตว์
พอพอพอมาถึงกูพอมาถึงกูอีน้ำถามจีบยัง
คือมึงเป็นอะไร
กูถามว่าอาตี
ติดกาแฟหรือยัง อุ้ยโอ้โห
อยู่มึงไม่พูด topic กูไม่รู้ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมึง
ดูหน่อยดูหน่อย
ได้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 กูได้เฮ้ยเฮ้ย
Last player standing.
มันรู้แล้วมึงว่าเลน่าฝั่งนี้ออน
มันรู้แล้วมึงว่าเศษฝั่งนี้ยิงไม่โดน
พูดอะไรมึงพูดอะไร
กูไม่ยอม
เฮ้ยนี่กูไม่ได้โยนนะ
มึงเดี๋ยวกูถ้าถ้าถ้าจะแก้อะเดี๋ยวเดี๋ยวกู
ระวังท่อนะมึงเลสมา
Spike planted.
โอ้ยไม่ได้เอาแป้งนี่แค่หกสิบ
ตายแล้วเอ้ยท่อว่ะทีม
ท่อหกสิบ
ท่อท่อมา
กูอยากได้คิวว่า
พี่กำลังมาบนท่อ
ตกใจ
Last player standing.
เหี้ยเอ้ย
เจ็บเจ็บแป้งมันเจ็บ
มาจากพ่อมาจากพ่อมาจากพ่อ
เออ
หลัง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 
One enemy remaining.
สวย
เหี้ยเอ็ดเอ็ด
เฮ้ยเฮ้ยยังยังไม่หมดเฮียว่าหมดแล้ว
แก้ไปครึ่งนึง
หลัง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 
มากเอสเอสเอส
เฮ้ยใครบอกหลังกูเองกูเองบอกหลัง
กูหลังกูบอก
มึงบ้าป่ะแป้งฮะความจริงเพื่อนอ่ะความจริงอ่ะเพื่อนอ่ะอ่อนให้ให้มันมึงอาจจะได้เก็บเอท
ใช่
ความจริงพวกกูอะ
กูเห็นอนาคตแล้วว่าแบบเพื่อนเราเล่นได้ไงกูเลยเอ้ยไปดีกว่าวะให้เพื่อนฉายดีกว่า
เออให้เพื่อน
มึงกูโยนได้ไหมเราเนี่ย
เฮ้ยมีใครก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
กูอยากเล่นมาเชลอ่ะ
เฮ้ยมึงซื้อปืนให้กูหน่อยดิถ้ามึงจะถ้ามึงโยนอ่ะ
กูไม่ได้โยนกูแค่อยากเล่นมาเชลไอ้สัตว์
ขอบคุณ
กลางไปเอใช่ไหม
อ้าวไอ้แป้งบอกใช่ไหมล่ะใช่ไหมอุ้ย
ไม่มีลูกตานะลืม
ไม่เป็นไร
เช็คใหญ่พวกกูหลอกค่ะ
อุ๊ยมีเสียงฉีดสเปรย์แถวนี้
นะดูลิสอะไปดิ
มาแล้วมือข้างหลังมาแล้ว
Scanning ahead.
ตัวกูเดินเองอะ
แป้งแป้งแป้งหลังกล้องหลังกล้องหลังกล้อง
อุ้ยเฮีย
Silence.
มึงตัวกูเดินเองอีเหี้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
One enemy remaining.
โอ้ยโหด
อยู่กูอยู่กูน้ำมา
แป้งแป้งอย่าตาย
น้ำมาปากิมด
มึงให้กูเปลี่ยนเน็ตบ้าง
สวย
เออ
เดี๋ยวเก็บปืนเดี๋ยวเก็บปืน
โหดจังวะ
กูตกใจว่าตอนที่กูวางอยู่แล้วกระสุนออกมาจากกล่องอ่ะ
มึงมึงหาจริงหาจริง
เดินกับเลน่า
มีไก่คิวจอยมีไก่คิวจอย
ย้าย
กูมีฮิว
ย้ายปะปะ
กูจะฮิวเบนคนเดียว เบนกูไม่มีฮิวขอโทษ
เดี๋ยวผิดเป็น
มึงฮิวตัวเองไปมึงฮิวตัวเองไป
น้ำไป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 
ไล่มันไล่มันไล่มันให้กูแฟดก่อนก็ได้
มาแล้ว
กูว่าเราไปบีอีกรอบเถอะกูว่าเพื่อนมันน่าจะดีละ
ไปดีไป
ได้
ของเงียบๆของเงียบๆของเงียบ
ของเงียบเงียบ
เอาว่ะ
กูกูขอขอเลือดขอเลือด
ๆมีโกดมีโกด
กูว่าเราไปเอ
มีโกด
มันรู้แล้วว่าเราจะมาบี
อ่ะกลับไปเออีสัตว์
Reloading.
ใครก็ได้ช่วยกูทีช่วยกูทีช่วยกูที
นะกูเซสโมก
มันดันมาแล้วมันดันมาแล้ว
กี่ตัวกี่ตัว
โอเมนโอเมนโอเมนตัวเดียวโอเมนตัวเดียวดันมาจากบี
ไปข้างล่างกูหน่อย
ระวังเด้อ
กูห้าว
ดูในไซนะดูในไซนะ
ไอ้นี่อะพวก
Thirty seconds left.
โอเมนยังอยู่นี่
เศษเศษทีมเศษขวาเศษขวา
อีเหี้ยตัวกูเดินเองแป๊บนึงนะแป้งกูทำอะไรไม่ได้
One enemy remaining.
สวยสวย
Last player standing.
มึงร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบต้องฆ่าต้องฆ่าไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
Ten seconds left.
มึงห้าวิห้าวิเอาเลยเอาเลยเอ้ยกูว่าข้ามมันดีกว่าข้ามมันดีกว่าข้ามมันดีกว่า
เอ้ย
ข้ามมัน
เบนเอาเลย
โอ้ยโอ้โหเมื่อกี้เหลือวิเดียวมั้งเหี้ยสุดยอดสุดยอด
ศูนย์จุดศูนย์
เหี้ยโคตรลุ้นไปเก็บกูจะไปเก็บ
Going up.
อุ้ยอีสัตว์
I have the spike.
นี่คือแผนกูแผนกูสูงมึง
Come on, let's go. Scanning ahead.
สวยสวย
มีคิวจอยตัวเดียว
ไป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 
Someone
มีเฮฟโอ้ยมึงนะมันเยอะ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 ย้ายไหมอ๋อแต่หมอออนติดไปแล้ว
โดนเหี้ยอะไรเนี่ย
ของมันอ๋อของเรา
เข้ามาเลยมึงเข้ามาเลยมึง
One enemy remaining.
เฮ้ยเฮ้ยทำไมเหลือคนเดียวอะ
กูตายไปเมื่อกี้อยู่อยู่ตรงนี้
ไม่ใช่กูหมายถึงทำไมแอตตาเหลือคนเดียว
ก็เมื่อกี้กูยิงไง
เฮ้ยทำไมมึงเก่งจังอะ
มันเลือดเหลือน้อยแล้วมึง
มึงทำไมวุ่นวายจังวะเมื่อกี้กูรู้สึกว่า
เสมอเหี้ยอะไร
แต่เมือเหี้ยอะไรพวกกูอยู่ที่นี่
Flawless.
สวยพวกกูอยู่ที่นี่จริงๆอีดอก
กดแท็บดูจะรู้ว่าแม่งเท่ากันเกือบทั้งห้องเนี่ย
เออ
เออ
Revealing area. There they are.
Enemy spotted.
แป้งถอยได้แป้งถอยได้แป้งถอยแดง
เนี่ยได้แค่หกสองกับแปดห้าวะ
Spike down A.
เวนไปมาดูกูเนี่ยออกไปโอ๊ย
Spike planted.
วิ่งยิงอะ
One enemy remaining.
แต่ว่าอยู่หลัง
Last player standing.
ยิงไม่ได้อ่ะ sorry นะ ตรงไหนอ่ะ
ขึ้นขึ้นซีทีเป็น
ไปแก้เลย มาไม่ได้หรอก
หัวมันเห็นหัวปะวะตรงเนี้ย
ทัน มาแล้วเฮ้ย
ตายมันล่วงตายเบนแก้ต่อเลยตายแล้ว <laughs> Report เจ็ด